สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งแรกเดือนเมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เข้าสู่เดือนแห่งความร้อนอีกหนึ่งเดือน ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่มีลักษณะเคร่งขรึมพูดน้อย และก็มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไพ่ชุดแรก แปดถ้วย สองถ้วย King of Pentacles ในช่วง ต้นเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวราศีพฤษภก็นับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่าคุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คาราคาซังอยู่ในจิตใจของคุณเนี่ย ไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ แปดถ้วย ซึ่งแปดถ้วยเนี่ยในภาพก็จะเป็นคนที่ หลีกหนีออกไปจากปัญหาทั้งปวง ก็คือมีถ้วยตั้งอยู่สามใบ ล้มอยู่ห้าใบ ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงว่าคุณกำลังจะผ่านพ้นเรื่องราวที่ ไม่ดีไม่ดีออกไป คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนโสด คุณก็มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะมีการพัฒนาเป็นคู่ครองคนรักได้ในอนาคต สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วอยากมีบุตร ก็มีลุ้นมีเกณฑ์ที่จะมีบุตร เข้ามาเชยชม และในช่วงนี้ก็ยังนับว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนทางการเงินการทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ ชุดที่สอง Knight of Swords The Hangman The Magician ในช่วงครึ่งแรกเมษาเนี่ยคุณจะมีจิตใจที่ฮึกเหิม อยากจะทำงานที่จะ สร้างความก้าวหน้ามีความมุ่งมั่น แต่บางครั้งมันก็จะตามมาด้วยความใจร้อนวู่วาม ซึ่งไพ่ก็แนะนำให้คุณสงบจิตสงบใจลงมาบ้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Hangman ในตำแหน่งที่ห้า ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของคนที่นอนห้อยหัวลงมา แล้วบริเวณศีรษะก็จะมีแสงสว่าง ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงการมีปัญญาในการที่จะเอาชนะปัญหาทั้งหลายทั้งปวง แต่โดยพื้นฐานของคุณเองแล้ว คุณก็ยังนับว่ามีพลังงานดีๆ ก็คือ The Magician ซึ่งจะช่วยหนุนให้คุณน่ะมีสัญชาตญาณการคิดการอ่านที่รอบรู้และสามารถที่จะพยากรณ์หรือคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างๆได้อย่างแม่นยำ เพราะว่าในภาพ The Magician บนศีรษะก็จะมีรูป Infinity ซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรอบรู้ และบนโต๊ะก็จะมีทั้งเหรียญถ้วยดาบและไม้เท้าวางอยู่ ซึ่งก็หมายถึงการรวบรวมของทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่สาม สี่ถ้วย Wheel of Fortune และไพ่หกดาบ ไพ่ชุดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลาต้นเดือนเมษาเนี่ยคุณจะพบเจอกับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตพร้อมๆกันหลายๆคน ซึ่งถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก คุณก็คงต้องเลือกคนที่มีอุปนิสัยใจคอที่เหมือนเหมือนกับคุณ หรือว่าที่เขาเรียกว่ามีศีลเสมอกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาแบบหวังดีประสงค์ร้ายเอาไว้บ้าง ในช่วงนี้ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่แปด มันก็เหมือนกับสะท้อนออกมาเลยว่าคุณอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ดีของชีวิต วงล้อแห่งชีวิตเนี่ยมันหมุนมาสู่จุดที่คุณจะเกิดความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่หกดาบในตำแหน่งที่เก้า ซึ่งมันจะสอดคล้องกับในตำแหน่งที่หนึ่งที่คุณได้ไพ่แปดถ้วย ซึ่งมันก็แสดงผลในเรื่องของการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆ ตำแหน่งที่สิบ The Devil ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้รับพลังงานลึกลับจากสิ่งลี้ลับ ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณมีลักษณะนิสัยใจคอที่ตัดสินใจเร็วดุดัน หรือบางครั้งอ่ะก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงมาก มีการเชื่อถือหรือว่าไปลุ่มหลงกับอะไรบางอย่างที่คุณพบเจอใหม่ๆ ซึ่งคุณก็อาจจะไม่ได้ตรึกตรองให้ดีก่อนที่จะไป เชื่อหรือว่าไปทำอะไรในสิ่งเหล่านั้นสรุปภาพโดยรวมของชาวพฤษภในช่วงต้นเมษาปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็จะนับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคที่คาราคาซังอยู่ในจิตใจคุณ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนรอบตัว แล้วก็คุณก็จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่ดีขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งครอบครัวหรือว่าในสายงาน คุณจะมีจิตใจที่ห้าวหาญแข็งแกร่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันไพ่ก็ได้เตือนว่าการทำอะไรเนี่ยมันจะต้องเยือกเย็นรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปก็ขอให้ชั่งน้ำหนักให้ดี นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความเจริญ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune และในอีกทิศทางหนึ่งคุณก็มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภเข้ามาด้วย สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดก็มีสิทธิ์จะมีคนเข้ามาคบหาพูดคุยก็พร้อมๆกันหลายๆคน ซึ่งคุณก็คงต้องเลือกคนที่เหมาะสม หรือว่าเข้ากันดีกับตัวคุณ และหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มของการพัฒนาไปสู่การเป็นคู่ครองคนรักในอนาคตก็เป็นไปได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในการที่เราจะไปเชื่อถือยึดถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ตรึกตรองดูให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขความเจริญกับตัวเราหรือไม่อย่างไร อย่างการดูไพ่ยิปซีนี้ หากสิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาแล้วมันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเรา เราก็ลองนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดความเจริญ สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้ระแวดระวัง ก็ลองตรึกตรองดูอีกทีว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความไม่ดีความเสื่อมเข้ามาสู่ตัวเราหรือไม่ เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงหรือป้องกัน ชีวิตของคนเราแต่ละคนก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา มีขึ้นมีลง มีพบสุข มีความทุกข์เกิดขึ้น ซึ่งก็จะล้วนแล้วแต่ผลจากการกระทำของเราในชาติภพก่อนหรือชาติภพนี้ หากบุญกุศลหนุนนำเราก็จะมีความสุขความเจริญ แต่ยามใดที่เวรกรรม มาแสดงผลต่อตัวเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ร้อนใจ เกิดเรื่องร้ายๆเข้ามา บางอย่างก็ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมี ที่จะมาคอยช่วยหนุนนำตัวเราและทุเราเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมต่างๆที่จะตามเข้ามา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือก สวดท่องเสริมสติ เสริมมงคล เสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน พร้อมทั้งการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดรางดีหรือรางร้าย และการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ และสำหรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบโชคดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ